เมรัชนก พลิกพ่าย จิว ตกรอบแรกแบดออลอิงแลนด์ เม รัชนกอินทนนท์มืออันดับ แปด ของโลกพลิกตกรอบแรกด้วยการพ่ายรุ่นน้องจิวลลินรัตน์ชัยวันในการแข่งขันแบดมินตันออลอิงแลนด์ สองพันยี่สิบสาม เมื่อคืนวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาที่ประเทศอังกฤษ รอบแรกในประเภทหญิงเดี่ยวเม รัชนกอินทนนท์มืออันดับ แปด ของโลกและมือวางอันดับ แปด ของรายการพบกับรุ่นน้องค่ายบ้านทองหยอดจิวลลินรัตน์ชัยวันมืออันดับ สามสิบเอ็ด ของโลกปรากฏว่าเมเป็นฝ่ายพ่ายไป สอง เกมรวด สิบหก ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด จิวผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับเกรกอาเรียมาริสกาตุนจุงมืออันดับ สิบสี่ ของโลกจากอินโดนีเซีย ส่วนมิวพรปวีช่อชูวงศ์มืออันดับ สิบเอ็ด ของโลกเอาชนะโนโซมิโอกูฮาระมืออันดับ สิบสาม ของโลกจากญี่ปุ่น สองถึงศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบห้า เข้ารอบสองไปพบกับเฉินยู่เฟยมืออันดับ สี่ ของโลกและมือวาง สาม จากจีน ด้านชายเดี่ยว กัน กันตพลหวังเจริญมืออันดับ สามสิบ ของโลกพ่ายแอนโทนีกินติ้งมืออันดับ สาม ของโลกและมือวาง สาม ของจากอินโดนีเซีย ศูนย์ถึงสอง เกม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด